ค่ะลากาขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเด้อค่ะ ที่ร่วมสนับสนุนให้มี งานบุญบั้งไฟตะไลเนาะค่ะเนาะและกากาฬสินธุ์บ้านเฮาเด้อจ้ายังมีสถานที่อีกหลายสถานที่นั่นก็คือ พระธาตุย่าคู และก็อีกหลายๆสถานที่เนาะค่ะที่อยู่กาฬอยู่กาฬสินธุ์แล้วก็บ่ฮู้ว่ามีหม่องใดเนี่ยเพราะว่าแล้วก็พอจะเคยมากาฬสินธุ์มื้อนี้มื้อนี้ ก็เลยว่า กาฬสินธุ์นี่เพิ่นมีอีหยังเป็นของดีนะแม่ เอาคือว่ามีอาย อันศรีสะเกษก็มีน้องที่สัน แม่นบ่ค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อขอบพระคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะคะ ที่มาให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงในมื้อนี้นะคะเนาะ ทางอายกับข้ามันยิ้มหน้าบอกน้องอาย ทางอายที่สุดแต่ว่าน้องบ่เทบ่ลงเห็นน้องพังยิ้มตา บ่คงแต่น้องต้องใจคงบ่มีคนอยู่ในใจ เป็นแค่น้องพังใจจากที่อำเภอทอที่นอนตลอดแต่เขาเป็นไปบ่ได้ หากอยู่แต่ว่าน้องมีคนกลางใจขอโทษได้ได้ใจ บ่แม่นของที่ รักอายหลายอยู่แต่ว่าน้องก็มีผัวแล้วมันบ่แม่นแนวบ่อยากที่ไผต้องมีน้ำตา ฮักอายหลายเออแต่ว่าเธอมาผิดเวลาโชคดีเด้อที่รักษาเขาเจอกันซาเกินไปยังกันตามบ้านทาง ตั้งไม่มีโอกาสคุณละเดี๋ยวจะมาว่ากันไปฮักอายหลายแต่น้องเฮ็ดบ่ได้บ่ได้ต้องทิมเขาบ่ได้เฮ็ดบ่ได้น้องเฮ็ดบ่ได้ใจอายบ่ต้องฝืนเหี่ยวยืนอีกคนละมองบ่โดนที่น้องทิมเขาบ่ได้ถึงฮักอายหลายก็บ่สู้ฮักอายฮักอยู่ แต่หนูมี ผัวแล้ว ขอบคุณรางวัลน้ำใจหน้าเวทีด้วยนะจ๊ะ มีความสุขหลายๆในการเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงในค่ำคืนนี้นะคะเด้อ ขอบคุณพี่สาวด้วยนะคะ ขอบคุณหลายๆนะแม่เด้อ ขอให้แม่คุณพ่อคุณแม่ไปลุกขึ้นมาเลยนะจ๊ะ หากอายหลายตัวแต่ว่าน้องว่าไม่ผัวแล้วมันก็แม่นแนวก็อยากที่ไผต้องมีน้ำตา หากอายหลายเออแต่ว่าเธอมาผิดเวลาโชคดีเด้อที่รักษาเขาจากกันซาเกินไปรอกันตา ตั้งไม่มีโอกาสคุณละเด้อจะมาพบใหม่ฮักอายหลายเด้อแต่ต้องเห็นบ่ได้บ่ได้ต้องทิมเขาก็ได้เห็นบ่ได้น้องเห็นบ่ได้ใจอายบ่ต้องฝืนเที่ยวยืนอีกคนละมองบ่โดนน้องที่เขาบ่ได้ถึงฮักอายหลายก็บ่สู้ฮักอายพักอยู่ แต่หนูมี ผัวแล้ ขอเสียงตัวแม่ดังๆหน่อยเร็ว ขอบคุณนะคะพิเศษสาวโสดในรอบนี้นะคะมีเอลไซด์นะว่าผู้สาวเด้อ เย้ ขอบคุณค่ะ ป้าเดี๋ยวไปดอกไม้แม่ดอกใหญ่บัว ขอบคุณค่ะ คิดว่าตัวเองเป็นคนตลกแต่พอมองกระจกอานั้นก็เป็นเพราะว่าเราไม่ใช่หนังสือ โอ้ยสวยๆด้วยแอบมือถือแต่เรานั้นอือสวยแบบของแท้ ใครที่ว่าบ้านนอกก็สร้างเขาก็ชื่อว่านางฟ้านารู้แน่ ไอ้โมนี่มักกันแล้วแต่โนสโนแค่ ตัวแม่สยามตัวแม่เตรียมตัวเจ้าเด้อพี่น้องเด้อ อย่ามาเด้อ ขอบคุณหลายๆแล้วค่ะเด้อระวังแฟนน้ำเด้อเลยเด้อ เสียงปรบมือสดๆค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือที่ดังสนั่นหวั่นไหวด้วยนะคะ ขอเสียง เอฟ ซี สาวหน่อยดังๆเนี่ยจ้า บ้านเนี่ย มาแต่ทางไหนเนาะมันคือมาหลายเดี๋ยวบ่
มาทั่วประเทศเพราะงานวันนี้เป็นงานบั้งตะไลโลก
อุ้ย
มีที่เดียว
มันเป็นจังใดก่อน
มีบอกเดียวบั้งตะไลใหญ่ บั้งตะไลสิบสองล้าน
อัน อันคือเคงอันนั้นเคงปลาทูนะบ่ค่ะ
แมน เพราะฉะนั้นโปรโมทวันนี้งานท่องเที่ยว
ว่า ค่ะลากาขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเด้อค่ะที่ร่วมสนับสนุนให้มี งานบุญบั้งไฟตะไลเนาะค่ะเนาะและกากาฬสินธุ์บ้านเฮาเด้อจ้ายังมีสถานที่อีกหลายสถานที่นั่นก็คือพระธาตุย่าคู และก็อีกหลายๆสถานที่เนาะค่ะที่อยู่กาฬอยู่กาฬสินธุ์แล้วก็บ่ฮู้ว่ามีหม่องใดเนี่ยเพราะว่าหล่ะก็พอจะเคยมากาฬสินธุ์มื้อนี้มื้อเดียว ก็เลยว่า กาฬสินธุ์นี่เพิ่นมีอีหยังเป็นของดีนะแม่ เอาคือว่ามีอาย อันศรีสะเกษก็มีน้องที่สัน แม่นบ่ค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะเดี๋ยวขอบพระคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะคะที่มาให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงในมื้อนี้เนาะค่ะเนาะนี่ล่ะก็เป็นคนเว้าบ่เก่งดอกจ้าแต่ก็สิเว้าคือเก่าเว้าเบิดคืนนี่ล่ะแม่
เพราะฉะนั้นของดีของกาฬสินธุ์มีหลายหม่องหลายบอน
กาฬสินธุ์นี่เพิ่นว่าอันไดโนเสาร์แม่นบ่
เอ้ยเอาไว้ของดีที่นั่นน่ะ
แม่นบ่
ของดีไดโนเสาร์อย่างน้อยๆที่กุดที่ที่ปากเขาบังตะไลลานแห่งเดียวจ้ะ
เดี๋ยว บ่แม่นล่ะสังเกตเบิ่งก่อนสิมา หอดกาฬสินธุ์ใดเห็นมันเป็นรูปปั้นไดโนเสาร์แล้วก็ว่าไดโนเสาร์ตัวเนาะ
เอารถรถปั่นพ่อใหญ่เขานั่นดี
อ๋อแม่นบ่ค่ะ
จ้ามีหลายหม่องหลายบอน
จ้า
แหล่งท่องเที่ยว
โอ้กาฬสินธุ์มีแต่คนรอ คันสันศรีสะเกษมีแต่คนงามๆที่สันจ้า ยังก็ค่ะ อ๋อบ่มีศาลากลางศรีสะเกษมีแต่ศาลากลาง
โอ้ยเจ้าจะมันหูจักดีเนาะไอ้เจ้าก็ได้
ก็คือเด็ดจังได
แสดงว่าเราเมียเราอยู่ทางนั้น
อ๋อ อันถ้าถ้าทางนี้ก็กินธรรมดาแม่นบ่ค่ะแต่ถ้าศรีสะเกษก็กินแม่นบ่
พูด
<laughs> ขอบคุณหลายๆนะคะเดี๋ยวขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันนะคะม่วนกันต่อกันแล้วกันจ้า